สวัสดีครับแม่ย่าพารวยครับฮานอยปกติครับ ประจำวันอาทิตย์ อาทิตย์ที่ยี่สิบสี่ครับ มันมันครับเลขคือสวยวันที่ยี่สิบสี่กดไลค์กดติดตามครับสองแม่ย่าพารวยไปเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเด้อโชคมันมานเด้อสำหรับคนติดตามไปแล้วคนติดตามใหม่ก็โชคมันมานคือกันแล้วก็มันมานยิ่งขึ้นร่ำรวยร่ำรวยเด้อครับเด้ออ่ะมาเบิ่งครับเลขแม่ย่าพารวยครับฮานอยปกติ อาทิตย์ที่ยี่สิบสี่กดไลค์กดติดตามครับแม่ย่าพารวย อาทิตย์ที่ยี่สิบสี่นี่
มันลงเจ็ดนะคะ
มารอบนี้เลขตกเจ็ดเด้อครับเด้อ
เจ็ดสอง เจ็ดสอง เจ็ดแปด เจ็ดสี่ อ้าว เจ็ดสี่ มันลงในนี้คือกัน ก็ต้องลงเหมือนกันหกเก้า สอง ใส่สองเก้า เก้าสองเก้า
ไม่มี
ไม่
เลขสามเหลี่ยมบ่มีบ่มีเก้า
อืมวันนี้ก็บ่มีเก้าแต่มีหกเก้าแต่มีหกเก้าเออสองเออจะเป็นคือขี้ซุปเป็ด เหมือนเป็ดแปดแปดห้าหกห้ามีแล้วสิบหกนี่สิบสามสิบสามสิบหกสิบแปดเจ็ดสองสองเก้าห้าหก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 สิบสองมีสิบสองก็มีสิบสองอยู่นี่
อืมอืม
<laughs> ตัวนี้หน่อย หยุด เอาเอา โอ้ย
อ่ะเลขเพิ่นได้ครับ
เจ็ด ห้าเอ้า ที่นี่เจ็ดห้า จะวงใส่ สองเก้า ห้าแปด สิบแปด อืมอืม อันตัวนี้มันคือน้อยแท้
อืมครับหาโตแล้วครับเด้อแม่ย่าพารวยสี่เรียบร้อยครับ มาเบิ่งกันครับ หลายคนก็อ่านบ่ออกเนาะ อ่าตัวแรกครับ มีแปดห้า สองสาม หนึ่งแปด หนึ่งหก สองเก้าครับ เลขตัวสุดท้ายสองเก้า เลขวิ่งเพิ่นก็ เจ็ดกับห้าเด้อบ่แม่นหกเด้อครับ เจ็ดกับห้า อ่าครับฮานอยปกติครับ กดไลค์กดติดตามครับ
วันนี้เขาเด้อ
สองแม่ย่าพารวยลำลำรวยๆโชคๆคนมานสุผู้สุคน
วันนี้เข้านะคะ บอกเพิ่นได้ติเลย
เข้าคู่งวดครับ
ทั้งหลังทั้งบน
มันมานครับแม่นๆ
ทั้งโตวิ่ง
โตวิ่งโต ตรงเลยครับ อ่ะงวดที่ผ่านมา อ่ะสำหรับใครที่กำลังเข้ามาเบิ่งก็กดไลค์กดติดตามครับช่องแม่ย่าพารวย สำหรับคลิปนี้มันมากันสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ